Mercedes AMG E ห้าสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อความเป็นผู้นำในการผสมผสานระหว่างความหรูหราสมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวสำหรับรุ่นล่าสุดนี้ Mercedes AMG ได้ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ทรงพลัง โดยยังคงรักษาความเร้าใจของตระกูล E-Class ไว้อย่างเต็มเปี่ยมหัวใจหลักของ E ห้าสิบสาม รุ่นนี้คือเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ซึ่งให้กำลังรวมประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบสาม ปอนด์ฟุตนับเป็นรุ่น E ห้าสิบสาม ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ระบบไฮบริดใหม่นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มสมรรถนะแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานและสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ในระยะทางสั้นๆ เหมาะสำหรับการขับในเมือง E ห้าสิบสาม สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงได้ภายในประมาณ สาม แปด วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถซีดานหรูระบบเกียร์อัตโนมัติ AMG Speed Shift เก้า Speed ช่วยเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลขณะที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพอากาศและพื้นผิว Mercedes ยังปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ ด้วยโช้คอัพแบบปรับอัตโนมัติ และระบบเลี้ยวล้อหลัง Reflex Steering ซึ่งช่วยให้การควบคุมแม่นยำทั้งในช่วงขับขี่ที่เร็วและการขับขี่ในเมือง ดีไซน์ภายนอกของ E ห้าสิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก ดูทันสมัย และดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ มีแถบแนวตั้งพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียว ซึ่งส่องสว่างได้ดีขึ้นเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบ ให้เฉียบคม และลู่ลมมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งด้านภาพลักษณ์ และแอโรไดนามิกส่วนท้ายรถมีการออกแบบกันชนใหม่ พร้อมปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อ และล้อดีไซน์ใหม่ที่เสริมความสปอร์ตให้รถอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Mercedes ยังคงยึดมั่นในความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยการตกแต่งเน้นความพรีเมียม ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังนาป้าคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมแปลงเปล่าหนึ่งในไฮไลท์คือหน้าจอ เอ็ม บี ยู Super Screen ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งแดชบอร์ด ซึ่งรวมหน้าปัดดิจิทัลระบบอินโฟเทนเมนต์และจอสำหรับผู้โดยสารฝั่งหน้าไว้ในจอเดียว ระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Mercedes ที่ใช้งานง่ายปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมผู้ใช้ได้ และรองรับการอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ต ที่นั่งของรุ่น AMG ถูกออกแบบมาให้โอบกระชับร่างกาย และสามารถเลือกวัสดุหุ้มได้หลากหลายระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร สามารถปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ และสร้างบรรยากาศได้หลากหลายยิ่งขึ้น การเก็บเสียงก็ได้รับการปรับปรุงทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้นหน่อแม้ขณะขับขี่ ด้วยความเร็วสูงสำหรับคนรักเสียงเพลงสามารถเลือกติดตั้งระบบเสียงรอบ ทิศทาง Burmester ซี ดี ที่ให้เสียงชัดเจนและเต็มอารมณ์ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยแพ็กเกจ Driving Assistance รุ่นล่าสุด ที่รวมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยรักษาช่องทาง และระบบเตือนจุดอับสายตารุ่นนี้ยังรองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สอง ซึ่งสามารถขับแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยในบางสภาพถนน โดยใช้การประมวลผลจากกล้องเรดาร์และไลดาร์ ความยั่งยืนเป็นอีกประเด็นที่ Mercedes ให้ความสำคัญมากขึ้นในรุ่นนี้ โดยมีการใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนต่างๆของห้องโดยสารระบบขับเคลื่อนไฮบริดช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มความประหยัดรวมถึงระบบเบรกที่สามารถชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ในขณะชะลอความเร็ว สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษเพิ่มเติม ยังสามารถเลือกตกแต่งได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสีต่าง